สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาในรายการของล้อมวงTALK นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเนี่ยจะมา เอ่อเรียกว่ามาแชร์ดีกว่าเนาะมาแชร์เนาะก็คือในหัวข้อ topic ที่มีชื่อว่าจิตวิทยาการลงทุนในสี่ลักษณะนะครับ ก็ แต่ละลักษณะเนี่ยเป็นแบบไหนเนี่ยก็ลองดูกันนะครับ แต่วันเนี้ยก็เป็น part แรกเนาะในในสี่ลักษณะก็คือ อ่าการเป็นการการเป็นนักลงทุนในลักษณะของแบบผจญภัยนะครับ แบบนักผจญภัยหรือ adventure นะครับ ซึ่งลักษณะเหล่านี้เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปลองฟังกันเลยนะฮะก็ก็คือประโยชน์ของการที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในลักษณะไหนอ่ะคือเราจะหาวิธีป้องกันตัวเองได้ แล้วก็ หาวิธีที่จะบรรลุ วัตถุประสงค์ให้เราไปในจุดที่เราคาดหวังได้ดีที่สุดนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นหน้า topic ของเราเนาะ จิตวิทยาการลงทุนในสี่ลักษณะนะฮะ แล้วก็ผมลงวงเล็บไว้เนาะก็คือรู้จักตนเองเพื่อการลงทุนที่ดีนะฮะ ก็คือในหลักจิตวิทยาการลงทุนตามแนวคิดของบาลาดบิลและไคเซอร์นะครับ ได้อธิบายหลัก จิตวิทยาการลงทุนในสี่ลักษณะก็คือ การเป็นนักลงทุนประเภทผจญภัยนะฮะ อันที่สองการเป็นนักลงทุนประเภทเป็นตัวของตนเอง อันที่สามนะครับการเป็นนักลงทุนประเภทชอบมีชื่อเสียง และอันสุดท้ายนะฮะการเป็นนักลงทุนประเภทผู้พิทักษ์นะฮะ โอเค ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดใน มาแชร์ในหัวข้อ ประเภทผจญภัยกันนะฮะ การเป็นนักลงทุนประเภทผจญภัยนะฮะ เป็นนักลงทุนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง รวมถึงการเป็นผู้ที่มีความสุขในการตัดสินใจ ใช้ชีวิตอยู่กับความไม่แน่นอน และเมื่อต้องการตัดสินใจ ก็มักจะตัดสินใจแบบทันที โดยอาจจะไม่มีการไตร่ตรองให้เกิดความรอบคอบ รวมถึงการเป็นนักลงทุนแบบมุ่งหวังผลตอบแทนเป็นหลัก จากลักษณะข้างต้นมีส่วนคล้ายคลึงกับการมีบุคลิกภาพแบบ introvert นะครับ ตามที่จางนะครับได้กล่าวว่าการมีบุคลิกภาพแบบ introversion นั้น จะเป็นบุคคลที่มีความสนใจในความคิดและความรู้สึกของตนเอง มักจะหมกมุ่นอยู่กับความคิดและความรู้สึกของตนเองไม่สนใจสังคมภายนอก เป็นคนค่อนข้างเงียบและมีเหตุผลเป็นของตนเอง และมีความและมีความสอดคล้องกับบุคลิกภาพของโมซักนะครับ ในส่วนของ The Ruling Type นะฮะ เป็นบุคคลที่ไม่สนใจผู้อื่นนอกจากตนเอง มีความต้องการควบคุมคนอื่นให้ยอมรับในความคิดเห็นของตนเอง โดยเชื่อว่าตนเองมีแนวทางการตัดสินใจที่มีเหตุผลเพียงพอ จากลักษณะบุคลิกภาพที่จางและโมซาร์ทสามารถสะท้อนถึงจิตวิทยาที่อาจจะเกิดขึ้นกับการเป็นนักลงทุนประเภทผจญภัย ที่อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองได้ เพราะอาจจะก่อให้เกิดพฤติกรรมที่นอกลู่นอกทาง และพฤติกรรมที่ขาดสติในการตัดสินใจได้ เนื่องจากการเป็นนักลงทุนประเภทผจญภัย จะมีความคิดเห็นของตนเป็นพื้นฐานในการกำหนดแนวทางของจิตวิทยาที่มีผลต่อการตัดสินใจโดยไม่รู้ตนเอง วิธีการที่สามารถทำให้เกิดความเข้าใจกับอุปสรรคทางจิตวิทยาเหล่านี้ได้ คือการจัดการกระบวนการทางจิตวิทยาที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องในสถานการณ์ขณะนั้นนะฮะ นอกจากนี้เคนนี่แมนและทิวกี้นะครับ กล่าวว่าการค้นหากฎเกณฑ์ที่มีความเป็นมาตรฐานและความถูกต้องมากกว่าการใช้ประสบการณ์แบบไม่ตั้งใจมาเป็นพื้นฐานการตัดสินใจในการลงทุน อาจทำให้เกิดความผิดพลาดและความเสียหายขึ้นได้ นักลงทุนที่เริ่มก้าวสู่ตลาดหุ้น หากประเมินความเฉลียวฉลาดและความสามารถของผู้อื่นต่ำ จะมีความหลงตัวเองได้ง่าย และมีความคิดเห็นว่าตนเองสามารถคาดคะเนสถานการณ์ของการลงทุนได้เป็นอย่างดี ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในการลงทุนได้ ซึ่งรวมถึงเมื่อนักลงทุน ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากแก่การตัดสินใจ ก็มักจะใช้เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นกระจกมองหาหนทางการแก้ไขปัญหาโดยมีความคิดเห็นว่า เรารู้อยู่แล้วว่าควรทำอย่างไรแต่คนอื่นเขาไม่รู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายนะฮะเนื่องจากตลาดหุ้นเนี่ยเปรียบเสมือนตลาดของการแข่งขันของนักลงทุนคนอื่นๆด้วย ที่นักลงทุนคนอื่นๆเนี่ยเขามีความรู้และความสามารถที่มีความแตกต่างกัน มีความผันผวนไม่แน่นอนตลอดเวลา อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าในตลาดเนี่ยเราไม่รู้เลยเนาะว่าใครมีศักยภาพยังไงมันเหมือนแบบ เราอยู่ในการแข่งขันวิชาโอลิมปิกเลยแบบเราเจอกันโหเรียกว่าเจอมือฉมังหรือว่าคนแบบหลากหลายมากหน้าหลายตามากคือแบบการลงทุนเนี่ยเราอาจจะแบบต้อง ใจเย็นๆนิดนึงเนาะสำหรับคนที่เป็นสไตล์นี้ นะครับซึ่งจากข้างต้นเนี่ยได้สอดคล้องกับการศึกษาของเฮดดี้นะครับพบว่าการประเมินความรู้และความสามารถของนักลงทุนรายอื่นๆต่ำไปและทำให้รู้สึกว่าการคาดคะเนอนาคตเป็นเรื่องง่าย แต่ความจริงกลับกลายเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไป ซึ่งจะมีผลเสียมากกว่าผลดีในการลงทุน นะครับอันนี้ก็เป็น หลักสั้นๆนะครับหลักษณะสั้นๆของคนที่มีจิตวิทยาการลงทุนในประเภทผจญภัยนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ย part ที่สองนะฮะเราจะไปเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะฮะซึ่ง เดี๋ยวผมจะเอ่อเรียกว่า พูดถึงเหตุการณ์จริงที่ที่ผมเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับนักลงทุนประเภทนี้เนาะซึ่ง ที่เห็นมาเนี่ยคือเป็นเรียกว่า เขาเป็นคนที่แทบจะมีอารมณ์ส่วนหนึ่งคือใจร้อนด้วยนะฮะใจร้อนรีบตัดสินใจแล้วก็เห็นอะไรรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเช่นมีการบอกว่าอ่าตอนนี้มีข่าวมาว่าสถานการณ์เนี่ยกำลังดีขึ้นละก็แบบเฮ้ยรีบวูวามเข้าไปเลยเข้าตัวเนี้ยเพราะมันจะขึ้นแน่นอนเพราะเห็นใครก็ตามบอกมาบอกมาซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องเรียกว่า คนที่เป็นนักลงทุนประเภทเนี้ยเรียกว่า อาจจะเรียกว่าอาจจะลงทุนแล้วก็ประสบปัญหา กับการลงทุนในอะไรที่มันกำลังจะเติบโตระยะยาวอ่ะ บ่อยมากๆเพราะว่าการลงทุนเนี่ยปกติเนี่ย การลงทุนระยะสั้นเนี่ย น้อยมากที่จะประสบความสำเร็จอันนี้อันนี้เป็นผล เอ่อเรียกว่ามีสถิติมีอะไรจากหลายๆที่เลยที่ที่เขาบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้เนาะสามารถค้นหาใน Google ได้นะครับว่าแบบเฮ้ยคนที่ลงทุนเนี่ยมี เรียกว่า win loss เนี่ยกัน ระหว่างกี่เปอร์เซ็นต์เนาะอืมซึ่งซึ่งเราควรจะไปศึกษานะครับ ส่วน โอเค ก็ ก็คือสรุปง่ายๆเนาะก็คือคนที่ มีจิตวิทยาการลงทุนในประเภทผจญภัยครับ หลักง่ายๆคือใจเย็นๆใจเย็นๆนิดเดียวใจเย็นนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆนั่นหมายถึงว่าเราอาจจะ ใจเย็นโดยการไปหาข้อมูลเพิ่ม หรือว่าเราอาจจะยังไม่ต้องใส่เงินไปในพอร์ตก็ได้นะอะไรประมาณนี้ โอเค ผมสรุปให้สั้นๆเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็คุณอาจจะลองทบทวนตัวเองดูนะครับ แล้วก็ เอ่อเรียกว่า ลองสังเกตรอบๆดู แล้วก็ลองหาหลายๆอย่าง เพื่อเอามาวิเคราะห์ตัวเองดูนะว่าเราใช่แบบนี้หรือเปล่า ถ้าใช่ก็อาจจะหาแนวทางวางแผน ในทางที่เหมาะสม แล้วก็ หาโอกาสที่ที่เรียกว่าความเป็นความเป็นเราอะเนาะความเป็นตัวเราเนี่ยว่าถ้าเราเป็นแบบเนี้ย เราจะหาโอกาสลงทุนที่ดีในประเภทของเราได้ยังไงเนาะเพื่อให้เราเนี่ยลงทุนแล้วรู้สึกว่ามีความสุขนะฮะ ถ้าลงทุนไม่มีความสุขเนาะมันก็ เราอาจจะควรหาอย่างอื่นทำไปก่อนอะไรเงี้ยฮะโอเค วันนี้ก็ ผมมาแชร์เพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยว part ที่สองเนี่ย ก็ไปเจอ part ของการลงทุนประเภท ของตนเองนะครับ individual risk นะฮะ ว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไลฟ์ถัดไปเนี่ย ก็เจอกันไลฟ์หน้าเนาะไลฟ์หน้าเนาะโอเค วันนี้ก็ กราบลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม ใครมาไม่ทันก็ดูในคลิป ที่ record ไว้ให้เนาะดูได้ในเพจเลยเลย วันนี้ก็สวัสดีครับ